ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับหัวข้อ topic วันนี้ซื้อหุ้นกู้ True Corporation นะครับจำกัดมหาชน หนึ่งแสน บาทอายุ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน เสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปโอ้โห สี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนนะครับเสนอขายหุ้นกู้เคาะอัตราดอกเบี้ยแล้วมีทั้งหมด สี่ ชุดด้วยกันชุดที่หนึ่งนะครับอายุ สาม ปีอัตราดอกเบี้ย สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ ชุดที่สองหุ้นกู้อายุ ห้า ปีอัตราดอกเบี้ย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสาม หุ้นกู้ชุดที่สามอายุ เจ็ด ปีอัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดห้า หุ้นกู้ชุดที่สี่หุ้นกู้อายุ สิบ ปีอัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดแปด นั่นเองนะครับ เสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันต้องจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นนะครับมูลค่าตราไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาทราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท จำนวนหุ้นกู้มีทั้งหมด สี่ ชุดนะครับอันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้ A บวกแนวโน้มอันดับเครดิตคงที่โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับผู้ออกหุ้นกู้จะจัดให้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้นะครับโครงการหุ้นกู้อยู่ภายใต้นะครับโครงการหุ้นกู้ของบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนปี สองห้าหกหก วงเงินนะครับ สองแสนแปดหมื่น ล้านบาทซึ่งเป็นโครงการหุ้นกู้ของผู้ออกหุ้นกู้จะออกและเสนอขายหุ้นกู้ภายในรอบ สอง ปีนะครับ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดนะครับการเสนอขายหุ้นกู้ครั้งนี้ขอสงวนสิทธิ์ในการเสนอขายสำหรับบุคคลบางลักษณะนะครับเพราะนั้นต้องพิจารณาด้วยนะ ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนระยะเวลาการจองซื้อย้ำอีกครั้งหนึ่ง หก เจ็ด และ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับอ่านะครับมาคำนวณกันนะซื้อหุ้นกู้ หนึ่งแสน บาทอายุ สิบ ปีเงินต้นให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนเงินต้น หนึ่งแสน นะครับดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ เรามาดูกันนะครับเดือนที่ หนึ่งถึงสาม จำนวนวัน เก้าสิบ วันดอกเบี้ยรับ เก้าร้อยแปดสิบหกบาทสามสิบ สตางค์เดือนที่ สี่ถึงหก จำนวนวัน เก้าสิบเอ็ด วันดอกเบี้ยรับ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบหก สตางค์เดือนที่ เจ็ดถึงเก้า จำนวนวัน เก้าสิบสอง วันดอกเบี้ยรับ หนึ่งพันแปดบาทยี่สิบสอง สตางค์เดือนที่ สิบถึงสิบสอง จำนวนวัน เก้าสิบสอง วันดอกเบี้ยให้รับ หนึ่งพันแปดบาทยี่สิบสอง สตางค์รวมอัตราดอกเบี้ยตลอด สิบ ปีคือ สี่หมื่น บาทโดยประมาณนะครับ ดอกเบี้ย สี่หมื่น บาทหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก หกพัน บาทเหลือ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับสรุปเงินต้น หนึ่งแสน บวกดอกเบี้ย สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน บาท อัตราดอกเบี้ยที่ถูกหักภาษีจ่ายไปยื่น อัตราไปยื่นภาษีนะครับประจำปีแล้วก็ไปขอคืนได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ได้ใหม่ในทุกๆวันในทุกนะครับช่วงแคมเปญนะครับทุกช่วงทุกเดือนนะครับทุกอาทิตย์เราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆของหุ้นกู้ในแต่ละ ประเภทหุ้นกู้แต่ละบริษัทมาคำนวณกัน ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับสามมีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง